ตูบด่าโทนี่มาตั้ง9ปีมาวันนี้ลุงมึงไปใครต่างด่าพวกกองเชียร์ดิ้นกันพล่านเหมือนหมาบ้าใจเย็นๆกูพึ่งด่าได้ไม่กี่วันท หัวหน้าในบ้านมึงคอยสร้างหนี้ถามจริงๆบ้านเป็นหนี้มึงอายไหมแอบกู้เงินแอบยักยอกถ่ายเทไปเงินในบ้านไม่พอใช้จะแดกอะไรกันบอกว่าลุงตุนทองคำไว้มากมายเงินส่วนกลางงบลับหายไปไหนพี่เก็บทองคำติดอันดับของโลกนี้คนชรลากินไข่ทั้งปีมีทองคำมันช่วยอะไรสลิมบอกว่ามีทองคำไทยเข้มแข็งประชาชนหมดเรี่ยวแรงมึงเห็นไหมชาวรากหญ้าเขาเป็นอยู่กันอย่างไร ผลงานใหญ่แก้ความจนที่คนเขารอกันองทำดีเงินจะหมดคลังได้อย่างไรเงินที่ใช้โยกภาษีของปีหน้าอยู่9ปีค่าไฟดีค่าแก๊สมามึงยิ้มล่าแจกเสร็จตังมาทํายังกระหมาดีใจมีทองมากไม่ใช่ว่าลุงมึงเก่งไอ้เส็งเข็งไอชาวโลกเขาบ้างไหมจ่ายดอกเบี้ยกู้เขามาแทบขาดใจทำหน้าใหญ่บอกมีทองแต่สมองไม่มีอยากได้หน้ามีทองคำอวดกับเขาคนในบ้านเขากับเราต่างกันมากปี ทองคาแต่ประชาชนอดอดอยากอยากอย่าลีมอาจใส่ทองคําทั้งที่ยังกู้อยู่เลยแทะก้าวไกลหวังให้ลืมคนที่ชั้น14ถามหน่อยสิพ่อมึงหนะอยู่ดีไหมเห็นได้ข่าวต้องผ่าตัดกันยกใหญ่สิ้นวันไหนบอกกูด้วยกูช่วย20สแบ่งกันเล่นแบ่งกันแสดงยิ่งกว่าหนังต้องเตยยังคงต้องยอมละครบทนี้เหลืองกับแดงโดนหลอกใช้มาหลายปีมาวันนี้ยืนรับไหวกันมันจบบริบูรณ์